ศรัทธาในมหาบุรุษเป็นที่สุดเทิดไว้ในดวงจิต พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิสราภักดี พอเสมเบนะระนอง
การยางแห่งประเทศไทย เทศบาลนครตรัง ขอเชิญร่วมงานวันยางพาราแห่งชาติจังหวัดตรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิดชูพระยารัษฎา บิดายางพาราไทย ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ บริเวณสวนสาธารณะอนุสาวรีย์พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง กิจกรรมภายในงาน ชมนิทรรศการตามรอยพระยารัษฎา สืบสานความเป็นมาสู่การพัฒนายางพาราไทย ชมบูธนิทรรศการจากหน่วยงานราชการ เอกชน สถาบันเกษตรกร วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา พบกับกิจกรรมประกวดยางแผ่นร่มควัน เวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ชมกิจกรรมแข่งขันกรีดยาง ชิงแชมป์เขตภาคใต้ตอนกลาง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพิธีเปิดงานเชิดชูพระยารัษฎา บิดายางพาราไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา กิจกรรมประกวดหนูน้อยชาวสวนยาง วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีกิจกรรมประกวดผลผลิตทางการเกษตร เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีกิจกรรมเสวนาวิชาการ หัวข้อคาร์บอนเครดิตในประเทศไทยขายได้จริงหรือ เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา กิจกรรมแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาวสวนยาง วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาถึงเวลา สิบสองนาฬิกา พิธีบวงสรวงพระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี ขอซิมบี้ณระนอง เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา กิจกรรมเสวนาวิชาการ หัวข้อ เอฟ เอส ซี อี ยู ดี อาร์ กติกาโลกกับอนาคตยางพาราไทย เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาชมการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินบ่าวีอาสยามแบบเต็มวง
จากมาเลเซียนำหนึ่งพฤกษาชื่อยางพารามาปลูกกัน
อย่าลืม แปดถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอเชิญร่วมงานวันยางพาราแห่งชาติจังหวัดตรัง ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิดชูพระยารัษฎา บิดายางพาราไทย ณ บริเวณสวนสาธารณะ อนุสาวรีย์พระยารัษฎานุประดิษฐ์ มหิศรภักดี ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง
พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิสราภักดี ท่านนี้คือบิดา แห่งยางพาราไทย